ครับอ้าวสวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อันนี้คือผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เก๊านะครับอ่าอยู่บ้านอะไรนะครับ
บ้านแก่งน้อย
แกงแกงแกงน้อยบ้านแกงน้อย
ใบแกงน้อย
เขตแก่งน้อยอยู่ในอาม
อ่า อำเภอนายอามนะครับวันนี้เราได้มาเยี่ยมชมของผู้ใหญ่เก๊านะครับอยู่แก่งน้อยวันนี้วันที่
ตำบลวังใหม่
วันนี้วันที่แปด
วันที่เจ็ดแต่แปดอ่าที่แปด
อ่าวันนี้วันที่แปดมกราคมสองห้าหกแปดโอ้ปีใหม่แล้วเนาะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ เรามาเยี่ยมชมผู้ใหญ่เก๊านะครับ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ อ่าเก้าเกษตรนาโนนะครับ ใช้คู่กันเลย นี่ฮะเห็นไหมครับ
อ่ะ ดีแล้วดีแล้ว
ผู้ใหญ่สันติก็สนใจอยู่นะครับอยากจะถามผู้ใหญ่ว่า
ใช่
ก่อนหน้านั้นน่ะ
อืม
เคยใช้
มันก็มันเคยใช้อย่างอื่นมันก็เลยใช้มันออกไม่ดีมันออกไม่แบบแบบ
อ๋อ
ไม่เสมอไม่ออกไม่ดก
ไม่เสมออ่า
เออ
แล้วมันติดแล้วมันเป็นยังไง
ก็ถูมันออกมันติดดีมากเลยเนี่ยมันติดที่ลบไป
แล้ว
ได้ได้ฮะติด
ล่ะ
เออ
ดีมากแล้วก็ดก
ตามที่เห็นเออ
พอใช้นี่แล้วเป็นเป็นไงบ้าง
นี่นี่
ใช้แล้ว
อย่า
ดี
ดีเหรอ
ดี
มันสะดวกไหม
สะดวก
ไม่ต้องใช้หลายตัวแต่ก่อนหน้านั้นใช้หลายตัว
ครับ โอ้โหหลายตัวตัวนี้ก็ใช้กับแค่ใช้ตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ใช้ยาฆ่ารากับยาฆ่าแมลงสองอย่าง
นะมันง่ายดีไหม
ง่ายดีสะดวกตัวเดียว
ตัวเดียวเลยตัวเดียวตัวโดดเนาะ
ครับครับตัวเดียว
แล้วใช้ ความภาคภูมิใจขนาดไหนครับ
ภูมิใจนะ
ภูมิใจมากเลย
นะ
มากนะ
ครับ
มองกล้องนี่นะมองสาวๆเนี่ย ใช่ <laughs> ไหม อ่าใช่ไหมคือปีนี้กะว่าเอายังไงเนี่ยอย่างเงี้ย กะว่าจะเอาอยู่เหมือนก่อนหน้านั้นไหม
คิดว่าน่าเอาอยู่
ที่น่าเอาอยู่เพราะว่าใช้แค่ตัวเดียว
เอาอยู่ ใช่
นะครับไอการเสริมตัวอื่นก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
แต่ปกติอ่า
คือความมั่นใจ เอากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาความมั่นใจ
เอา มั่นใจแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เหรอ
ครับ
ลองถามผู้จัดการเนี่ยว่ามันผู้จัดการมั่นใจขนาดไหน
ผม มั่นใจพันเปอร์เซ็นต์ครับที่ใช้ตัวนี้นะคู่เนี้ยพาวเวอร์กรีนกับปลาส้ม
ครับผม
ก็ทำตลาดมาห้าหกปีแล้วครับ
เพื่อ
ปีนี้เข้าปีที่หกนะครับ
แล้วปีที่หกแล้วครับ
อ้าวอยากให้ผู้ใหญ่ เล่าถึงการอ่าก่อนที่ผู้ใหญ่กบมาหาแล้วใช้เป็นยังไง
แรกเขามาเราลองรู้เราก็ไม่เคยเราลองนกแต่ของมันสูงจริงราคาแพงมั้ยเราว่าลองดูก็ลองดูให้ลองดูลองดูเอ๊ะมันก็ดีนะใบเบยแล้วของเราก็สวยด้วย
อ่า อ่า
ตัวมันก็สวยดีอยู่ เราไม่ต้องใช้หลายตัวอย่างหนึ่งเราไม่ต้องใช้ยาตัวอื่นผสมหลายหลายอย่างหลายตัว
เนี่ย
แค่สมยาตัวนี้ก็นะตัวนี้ก็กับ กับยาลายาฆ่าแมลงนั่นเองง่าย
แล้วอยากจะบอกกับเพื่อนฝูงที่มีสวนทุเรียนด้วยกันน่ะ
ครับ
ฝากบอกหน่อยที่ว่า ให้เขามาใช้กับเราอย่างเงี้ย
ครับก็อยากให้ เพื่อนๆที่มีทุเรียนสวนทุเรียนลองมาใช้ดูว่ามันเป็นยังไง
อ่า
เนาะว่าเรามาดูไม่ใช่กันเรามาดูที่สวนผมก่อนก็ได้ว่าผมใช้อันนี้ปีนี้เป็นยังไง
อ่า
ครับ
เขาลุย
คือแต่ดอกพอใจเลย
ครับพอใจ
นะ
ไม่ไหวต้องตีออกวันนี้ตีออกเลยเนี่ย
เนาะ
ตีออกไปแล้วนะเนี่ย
ตีออกไปแล้วครับ ตีออกปลายไปแล้ว
ตีออกแล้วยังยังเยอะอยู่เลยอ่ะ
รู้สึกว่าดอกดอกสมบูรณ์ดีเนาะดอกอ้วนดีไหมอ้วน
ยังออกอีกอ่ะ อ้วน อ้วนอ้วนสมบูรณ์ครับ ยาว
ยาวขั้วยาวดีด้วยนะยาวดอก
เออก็ยาว
ก็ยาว
สมบูรณ์
นะยาวหลักสมบูรณ์ครับ
แต่น้ำน้ำเหมือนจะเยอะไปหน่อยนึงเนาะ
เนี่ยนะ
อืม
ตอนนี้ให้สามสิบนาทีเองนะ
เนาะ
เมื่อก่อนนี้ให้เมื่อก่อนนี้ให้สี่สิบห้าสิบตอนนี้ผมลดเพิ่งลดเพิ่งลดลงแล้ว
เนาะ อ๋อลดลงมาแล้ว อืม
ลดไปแล้ว
ก็โอเคก็เหนียวดีเนาะ ไม่สู้มือ
ลดไปหน่อย ขายปุ๋ยกันเนาะ